สวัสดีครับ มาพบกับ Ford โปรดี by แจ็คนะครับผม วันนี้มาพบกับเจ้ารถที่ขายดีอีกตัวหนึ่งครับ แต่วันนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นตัว Wildtrak นะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาเริ่มต้นที่ 999,000 บาทนะครับผม มาดูกันสิว่าวันนี้เป็นเจ้า Wildtrak นี้แต่งอะไรบ้างนะครับผม นี่ครับ ชุดแต่งครับฮอครับ แบบเต็มระบบนะครับ พร้อมกระจังหน้า FORD Ford ขนาดใหญ่สไตล์ Raptor นะครับผม นี่ด้านอันนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ เป็นไฟ Daytime Running Light แล้วนะครับ พร้อมครอบไฟหน้านะครับผม นี่ดูชุดแต่งครับ เต็มๆขนาดนี้ใหญ่ ๆ นะครับ สีดำชุดแต่งฮอกนะครับ ซึ่งเป็นขายดีอีกตัวหนึ่งนะครับผม พร้อมกับซุ้มล้อนะครับ 5 นิ้วนะครับผม นี่มากับชุดแต่งเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่พร้อมกับแม็กนะครับผม ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ ขอบ 18 นะครับผม นี่ ผมเรียกเป็นลายสไตล์ผมนะครับ เป็นลายสไตล์เหมือนก้ามปูแล้วกันครับ ของ Oasis นะครับ พร้อมยางคูเปอร์นะครับ ยางคูเปอร์เนี่ย เป็นทำทรงคล้ายๆ เป็นของคล้ายๆ BF Goodrich KO2 เลยนะครับ ที่ใส่กับ Raptor อันนี้มาใส่กับ Wildtrak นะครับ ก็หล่อไปอีกแบบนะครับผม นี่ครับกระจกข้างนะครับ ก็เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะครับผม บ่งบอกครับว่าเป็น Wildtrak ครับ เป็นราวหลังคาเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับผม นี่ด้านข้างนะครับ มีกันรอยนะครับผม เวลาจับนี่ก็ช่วยถนอมนะครับ ไม่ให้สีเป็นรอยได้ดียิ่งขึ้น หรือเล็บเราไปข่วนนะครับผม นี่ครับ บันไดข้างครับ ขนาดใหญ่ครับ นี่เรามาดูภายในกันดีกว่าฮะ นี่ครับภายใน Wildtrak นะครับ เป็นหนังดำเย็บด้วยด้ายส้มนะครับผม นี่รุ่นใหม่ๆนะครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้ามันจะอยู่ด้านนี้แล้วนะครับ นี่ครอบไฟโครเมียมนะครับ เป็นสีดำอ๋อขอพูดผิดครับ ไม่ใช่โครเมียมครับ เป็นสีดำเงานะฮะ นี่พร้อมสัญลักษณ์ Wildtrak ครับ ปักด้วยด้ายสีส้มนะครับ นี่อเนกประสงค์นะครับ เปิดได้ อันนี้ครับ เกะหน้านะฮะ นี่ที่สำคัญนะครับ ที่วางแก้วครับผมดูดีมากๆนะครับผม นี่ครับที่สำคัญ Wildtrak นะครับ จะได้เป็นเบาะหนังกับเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับผม อันนี้ด้านข้างนะครับ หนังเย็บด้วยสัญลักษณ์ Wildtrak นะครับ สีส้มนะครับ นี่เป็นด้ายส้มนะครับ cutting แบบเรียบร้อย สวยงามนะครับ นี่ครับเกียร์6 speed ครับ เบรกมือรุ่นนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับผม นี่ครับข้างในเป็น แบบตัวอันนี้นะครับมี เป็นตัว wireless charger นะครับด้านข้างนะครับพร้อมกับหน้าจอ 10 นิ้วนะครับ ใหญ่ๆแบบนี้เลย พวงมาลัยเป็นแบบ e-pass แบบไฟฟ้านะครับนี่ มาดูกันที่ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังก็กว้างขวางครับ กว้างขวางมากๆมี แอร์หลังนะครับผม นี่พร้อมกับช่อง เสียบ สาย USB นะครับหรือจะเป็นเสียบเต้าเสียบแบบสาย iPhone รุ่นเก่าก็ได้นะครับเหมือนสายที่เสียบกับที่จุดบุหรี่นะครับผม สวยมากๆครับอันนี้ครับที่วางแขนครับ นี่ครับด้านหลัง อันนี้นะครับไฟแบบสไตล์ Wildtrak นะครับพร้อมครอบไฟหลังนะครับผม เซ็นเซอร์แบบ4จุดครับ แล้วก็ตัว Ranger นะครับจะเป็นปั๊มมา เรียบร้อยตัวนูนจากโรงงานนะครับ ฝาท้ายแบบผ่อนแรงครับ เบามากๆนี่ครับผม กล้องมองหลังครับ เราจะมาดูกันนะครับผมว่า Wildtrak ตัวราคา 999,000 บาทตัวนี้นะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับ ภายในครับ โปรโมชั่นวันนี้นะครับดาว 25% นะครับรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ4 ปี 1.89 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Ford โปรดี by แจ็คด้วยนะครับวันนี้แจ็คขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ